สวัสดีค่ะ คลิปนี้อนุบาลจิ้งหรีดนะคะ ฟักตัววันนี้วันแรก ตอนนี้การอนุบาลของนิดจะปรับเปลี่ยนไปตามปัญหาที่เจอ นะปัญหาที่เจอตอนนี้จะเป็นหนึ่งในเรื่องของหนอนขนระบาด ถ้าทำแบบนี้มันจะจัดการในเรื่องของหนอนขนได้ง่าย ตอนนี้จัดการได้ประมาณ 95% ส่วน 5% ที่เหลือจะบินมา คือเขาไม่อยู่บนโลกนี้นะเพื่อนๆ เขาก็จะบินมา เจอสิ่งแวดล้อมที่เหมาะกับการขยายพันธุ์ก็จะอยู่ ฉะนั้นอีก 5% เอาไว้เผื่อเขาบินมา ยังไม่วางใจต้องดูเรื่อยๆ เนื่องจากเขาไม่หมดไปค่ะอยู่ในโลกนี้ล่ะ ใช้ชีวิตอยู่กับเรานี่ล่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องคอยระวังนะ อย่าให้ระบาดหนัก ไม่งั้นจะได้พักบ่อ ถ้าทำแบบนี้ดูแลจัดการง่าย ส่วนในเรื่องที่2เป็นปัญหาในเรื่องของแมลงป่วย เกิดเนื่องจาก เชื้อไวรัส เชื้อรา เชื้อโรคสารพัดเลย ส่วนใหญ่ที่จัดการไม่ได้จะอยู่ตามแผงไข่ค่ะ เชื้อโรคจะบ่มเพาะอยู่ตามแผงไข่ ก็เลยเอาส่วนหนึ่งไปย่างไฟ เนาะจำนวนบ่อมันเยอะย่างไม่ไหว ก็ใช้เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำเป็นชั้นคอนโดให้กับแมลงได้หลบแบบนี้นะพอเขาเริ่มโตช่วงวัยกักถ้าจะลงก็ค่อยลงเพิ่ม ลงแบบเต็มแม็กเลย หรือดูตามเคส by เคสค่ะ ตัวแน่นตัวบางอยู่ได้ไม่ได้ ก็จะปรับเปลี่ยนไปประมาณนี้ แต่ช่วงนี้ก็จะเป็นตามภาพที่เพื่อนเห็นหลายๆคลิปอะ ที่อันนี้จะทำเป็นชั้นคอนโด แล้วก็วางอิงกับผนังบ้าง วางกับพื้นบ้าง นี่จะทำแบบนี้เลยนะคะ จนกระทั่งบางทีก็ติดปีกเลยก็มี ติดปีกเลยก็ยังเป็นชั้นคอนโดอยู่ อาจจะเพิ่มแผงไข่ไปตามปริมาณของตัวแมลง ความหนาแน่นมากน้อยแค่ไหนด้วยนะ ฉะนั้นวิธีการของนิดยังไม่นิ่ง ยังมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ส่วนท่านไหนที่กำลังดูแล้วก็ศึกษาอยู่ จะไปทดลองทำเหมือนกันก็ได้ หรือ ทำแนวทางเดิมที่ตัวเองทำอยู่ก็ได้ ถ้ามันดีอยู่แล้วคงไว้ค่ะ ถ้าเจอปัญหาไม่ดีก็ปรับปรุงปรับเปลี่ยนแล้วจะเลี้ยงแมลงได้นะจ๊ะ